ซักผ้าแป๊บหนึ่งนะ
คลิปใน YouTube ยังเป็นทางการมาแล้วนะครับทุกคน ขอตั้งชื่อรายการว่า เอ่อ Tae Daily ละกันครับ ไปไปดูกันเลย
ก็คืออย่างที่เห็นไปนะครับว่าจริงๆแล้ววันนี้คือวันที่ผมสอบนะครับแต่ว่านัดเพื่อนไว้นะครับว่าพาเพื่อนไปสยาม เรียนบางแคแต่คุณกำลังจะมุ่งหน้าไปสยามจะกลับมาสอบทันไหมนี่นะตัวเองก็อยู่ตรงเนี้ยเนี่ย เนี่ยผมต้องกลับมาที่ตึกเนี้ยให้ทันก่อนบ่ายโมงแม่อ่ะดูวิวดูตอนเช้านะครับ นี่เป็นไงใน TikTok ไม่มีเนี่ยใน TikTok ไม่มีแบบผมถ่ายบรรยากาศแบบนี้นะเนี่ยด้วยความที่มันเป็น YouTube อะนะส่วนใหญ่คนใน YouTube ก็ชอบดูคลิปที่มันแบบคลิปยาวๆอยู่แล้วและในตอนนี้ผมก็อยู่หน้ามอที่เรียบร้อย ไหนอ่าหน้ามอมันอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะเพื่อเป็นว่าตอนนี้มันเป็นเช้าแล้วผมก็ไม่รู้ว่า มันมีสองแถวหรือรถเมล์หรือเปล่าเวลานี้ไม่เคยออกมาเลยนะตอนนี้เป็นเวลาเอ่อ แปดโมงยี่สิบครับ ยังไม่ได้กินข้าวเลยแต่ว่า เรามีร้านตาซอย เขาไม่ได้สปอนเซอร์แต่ว่าผมกินทุกวันเลยนะ โอเคเอาเป็นว่า ก็ไม่ค่อยมีอะไรครับงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราตัดตอนที่เจอรถเลยแล้วก็อาจจะตัดอีกทีตอนอยู่สถานีเลยแล้วกันไป วันนี้เรามาจากทางเหนือแล้วเรียบร้อยก็ คุณอยู่นี่มาตัดสอบ ผมต้องนั่งเนี่ยปื๊ด เนี่ย ไปสยามเห็นปะ โคตรไกลอ่ะไกลมาก รถไฟฟ้ามาพอดีเลย ตอนนี้นะครับผมก็มาถึงสถานีสีลมแล้ว พาของญี่ปุ่นเห็นเปล่าแต่ว่าเป็นข้างหลัง เราตัดไฟตอนสยามเลยแล้วกันครับ
แม่งง่วงมากกูบอกเลยกูจะยืนหลับไป
โอ้สภาพครับสภาพเลย เราต้องเราต้องรีบหรือเปล่าเราอยู่แป๊บเดียวนะ น้อยเกินว่ะ สภาพเลย ไม่ต้องทำคลิปเลยเนี่ย ว่าวันนี้มันต้องได้คอนเทนต์แล้วล่ะเอาจริงนะ ไอ้บี ที่หยอดไม่เข้า เอ้าสอนไม่ได้วะ นี่มันต้องได้คอนเทนต์แล้วล่ะเอาจริงนะอะไรเนี่ยโอ้ไอ้บิ๊กเขาเดินไม่พักเลยนะเขารีบเขารีบเขา
กูรู้สึกว่าข้างในแม่งถูกกว่าข้างนอก
เขาต้องการ ของ limited ซึ่งจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
ขออนุญาต stop คลิปแป๊บนึงนะครับ ที่เพื่อนชวนผมมาสยามก็คือ เพื่อนผมเนี่ยมันอยากได้นี่แหละมันเป็นเหมือนรูป Attack on Titan แล้วมันมีลายเซ็นเพื่อนผมอยากได้มากก็เลยชวนผมมา โอเคครับ ประมาณนี้จะได้เข้าใจคลิปนะ
ขณะนี้เรามาถึงเป้าหมายของพ่อหนุ่ม
เหี้ยที่เราเหมือนผู้บุกเบิกอะ
อ่ะอยู่ตรงนั้นอ่ะเขาถ่ายคลิปกันอยู่อ่ะ
ไอ้เต้มึงไม่เคยนั่งดูรอบสิบโมงไอ้เหี้ยกูดูมาแล้วไอ้แบบกูคิดแผนมาแล้วว่าถ้าสมมติว่าแม่งไม่ให้กูกูซื้อใหม่เลยสัส
ตั๋วเท่าไหร่
เฮ้ยมันไม่เหมือน
ร้อยหกสิบ
ไอ้ที่มันอีอะไรเนี่ย
แล้วรอบที่เราไปดูรอบพิเศษเหรอ
เออเรานั่งเราไม่ได้ดูในโรงนี้ไหมเหรอมันที่นั่งไม่ใช่อย่างนี้กูจำได้ที่นั่งเรามันแบบ
ใช่ มันมีหลายสีอ่ะ
เออ แล้วมันมียื่นด้วย
โหโคตรถูกเลย
โอ้ยอ่ะ
เฮียร้อยหกสิบ
เราแดกตังค์
มันนะ
ไม่หมดไอ้สัส
หมด
เชดแด้เอาไททันได้กัปตันอเมริกา
ได้สองอันเนี่ย
เอ้าเอามาเอามาให้เฮียได้กัปตันอเมริกาเออเนี้ยแต่เนี้ยอยากได้
กูวันนั้นไม่มั่วนะไอ้เหี้ย กูอดได้เลยสัส
ไททัน
ไม่เป็นไร
กำลังกลับนะ
ศาลาแดง
ขณะนี้เราก็ต้องรอรถไฟไปอีก ห้านาทีมั้ง กับการเอาโปสเตอร์นี้กลับไปที่มอกะว่ามาตัวเปล่าไม่ได้เอาอะไรกลับไปเลยเนี่ยได้โปสเตอร์เฉยเลยคือมันเป็นโปสเตอร์ที่แบบ คือเราก็ไม่ได้ดูเราไม่ได้ดูกัปตันอเมริกา ไอแม็ก แต่ว่าเพื่อนผมมันอยากได้ไททันไง <laughs> แอบรู้สึกเสียดายแทนเพื่อนอยู่เพื่อนมันอุตส่าห์แบบมันอุตส่าห์แบบเขาเรียกอะไรอุตส่าห์ตื่นแต่เช้ามาเอาอะไรเงี้ยแต่ว่ามัน คิดว่าน่าจะน่าจะยังมีสาขาที่ยังไม่หมดนะตอนนี้เราก็ต้องรีบกลับไปที่มหาลัยก่อนนะครับ ส่วนจะไปสอบทันไหมอันนี้ไม่รู้ ถ้าไปสอบไม่ทันก็แย่เลย ขออนุญาตตัดไปจนถึงตอนถึงเดอะมอลล์เลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลา ขณะนี้มาถึงหลักสองเป็นที่เรียบร้อย อยากจะบอกว่ามันสวยนะแต่มันเกะกะดูนะ ว่าสวยก็สวยจะว่าเกะกะก็เกะกะแต่เอาเป็นว่า แต่มันก็ได้มานะ ถึงแม้ว่าจะจะแปลกๆเถอะแต่ก็แต่ก็ได้มา ตรงนี้ต้องพูดดังอีกแล้วสินะเพราะว่ารถมันเยอะเอาเป็นว่าไปถึงหน้ามอเลยแล้วกันครับ ส่วนจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอีกเดี๋ยวถ่ายมาเพิ่มแล้วกันโอเค ตอนนี้เราก็มาถึงหน้ามอแล้วนะครับกับโปสเตอร์ ที่เราไปเอาถึงสยามเลยอ่ะกลับมาสอบทันนะ พาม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 เผื่อเราเผื่อเราไม่ใส่ sound effect เราก็ใส่เองไปเลยแล้วกันนะถ้าปิวตกน้ำนี่คอนเทนต์เลยเนี่ย มาถึงห้องแล้วนะครับทุกคน พร้อมกับโปสเตอร์มันใหญ่มากเลยนะเอาจริงโปสเตอร์มันใหญ่เวอร์เลยใหญ่ใหญ่มากขออนุญาตเปลี่ยนชุดแล้วก็ เตรียมไปสอบกันเลย เสื้อที่เราจะใส่ไปสอบแล้วกันนะครับไป โอเคเสร็จละคลิปมันยาวเกินก็น่าจะจบเลยแล้วครับหลังจากที่ไปสอบเสร็จเนาะ ขณะนี้เรากำลังจะเดินหน้าเข้าไปสอบนะครับซึ่ง จะผ่านหรือไม่นั้นไม่รู้ แต่น่าจะผ่านแหละน่าจะผ่านแหละโอเค ขออนุญาตไปสอบก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวกลับมา และในขณะนี้ผมก็สอบเสร็จแล้วครับทุกคน
ครับผมครับผม
ครับ ก็คงต้องจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ทักสาวเกษตรไป
ใช่ครับ ผมจะทักสาวเกษตรไป คนที่เขาขายแม่แม่อะไร เฮ้ย ตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าโมงกว่าแล้วครับอืมสี่โมงสี่สิบแปดนะครับ ก็เป็นว่าคลิปนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็จริงๆก็น่าจะมีอะไรทำอีกแหละ แต่ว่าคลิปน่าจะยาวเกินแล้วครับอืม ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่ ดูกันมาด้วยนะครับ อาจจะด้วยความเป็นคลิปแรกนะครับ ยังไม่ชินกับการแบบถ่ายแบบแนวนอนแบบนี้นะ ปกติจะถ่ายแต่แนวตั้งไง ลงแต่ TikTok โอเค ประมาณนี้ แต่คิดว่าคลิปแรกคนดูน่าจะยังไม่ค่อยเยอะหรอก อืม ก็เป็นคลิปเปิด ของช่อง YouTube เลยแล้วกันนะครับ แบบแนวนอนแบบเป็นคลิปเปิดจริงๆ เพราะว่า คลิปส่วนใหญ่ใน YouTube นี่ผมจะดูดมาจากใน TikTok ซะส่วนใหญ่นะครับ แต่นี่น่าจะเป็นคลิปแรก ไว้เจอกันใหม่ คลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับ แล้วเจอกัน อ้าวปิดปิดไม่โดนกล้องเลย <laughs> ไปแล้วไปแล้ว